DF1 หรือที่รู้จักในชื่อดองเ,นนง,งเฟิงหนึงตงเฟิงลบหเป็นหนึ่งในบทเริ่มต้นของโครงการพัฒนาขีปนาวุธของสาธารณรัฐประชาชนจีนเรื่องราวของมันเชื่อมโยงทั้งเทคโนโลยีที่ได้รับอิทธิพลจากโซเวียตและความพยายามของจีนในการสร้างความสามารถด้านจรวดของตนเองในช่วงปลายทศวรรษ1950จนถึงต้นทศวรรษ1960ประวัติความเป็นมาต้นกำเนิดของ DF1 มาจากโครงการย่อยที่มีรหัสโปรเจกต1059 ซึ่งพยายามออกแบบโดยอิงแบบจากจรวดโซเวียตโดยเฉพาะรุ่น R-2SS 2ในช่วงแรกมีความร่วมมือและข้อมูลจากสาภาพโซเวียตแต่ความร่วมมือนั้นถูกยุติลงกลางคันทําให้วิศวกรจีนต้องประยุกต์ปรับปรุงและทดสอบด้วยตนเองก่อนจะมีการยิงทดสอบครั้งแรกในปี1960ซึ่งถือเป็น9ํำคัญของวงการจรวดจ,จีนลักษณะทางเทคนิคภาพรวมไม่เชิงยุทธวิธี DF-1 เป็นจรวดแบบหขั้น Single Stage ใช้เชื้อเพลิงของเหลวแอลกอฮอล์รวมกับออกซิเจนเหลวเป็นออกไซเดอร์มอเตอร์ขับเคลื่อนมีต้นแบบจากเครื่องยนต์รถ101ที่ใช้ในต้นแบบโซเวียตโดยมีระยะทําการโดยประมาณราว500-550กิโลเมตรและสามารถบรรทุกหัวรบได้ในระดับประมาณ500กิโลกรัมข้อมูลเหล่านี้สะท้อนถึงการออกแบบในยุคเริ่มต้นที่เน้นการสร้างความสามารถพื้นฐานด้านขีปนาวุธของชาติโดยไม่ถึงระดับข้ามทวีปการทดสอบและการประจําการ การทดสอบบินของ DF 1ถูกบันทึกไว้ในช่วงปลายปี1960โดยการยิงต้นแบบและการทดลองจำนวนจำกัดการผลิตจริงมีอยู่ในปริมาณจำกัดและระบบนี้ไม่ได้ประจำการยาวนานถูกทดแทนด้วยโครงการต่อมาที่มีช่วงและความสามารถเพิ่มขึ้นเช่น DF 2และตระกูล DF รุ่นต่อๆมาซึ่งพัฒนาให้มีความหลากหลายทั้งในด้านระยะและการปรับใช้ความหมายเชิงประวัติศาสตร์และยุทธศาสตร์ แมดี 1> ้1จะไม่ใช่ระบบที่ถูกใช้งานอย่างแพร่หลายหรือยาวนานแต่มันมีความหมายเชิงสัญ,ญลักษณ์และเชิงปฏิบัติอย่างมากต่อการพัฒนาความสามารถด้านขีปนาวุธของจีนเป็นก้าวแรกที่ช่วยสร้างฐานความรู้บุคลากรและโครงสร้างพื้นฐานสำหรับการออกแบบและผลิตขีปนาวุธรุ่นต่อต,อตอมาซึ่งในระยะยาวส่งผลต่อสถานะทางยุทธศาสตร์ของจีนในภูมิภาคและในเวทีโลกมรดกด้านเทคโนโลยีและบทเรียน บทเรียนจากโครงการ DF1 ไม่ได้อยู่แค่ตัวเทคโนโลยีแต่ยังรวมถึงการพึ่งตนเองด้านอุตสาหกรรมการทหารการถ่ายทอดความรู้เชิงวิศวกรรมและการจัดตั้งสถาบันวิจัยที่ต่อยอดสู่โครงการที่ซับซ้อนขึ้นการพัฒนา DF1 สะท้อนความพยายามของจีนในการเรียนรู้จากแบบแผนต่างประเทศแล้วค่อยๆสร้างนวัตกรรมและปรับให้เข้ากับบริบทของตนเองสรุปบทส่งท้ายสำหรับผู้ชม DF1 คือบทเริ่มต้นที่มีความสำคัญแม้อายุการใช้งานสั้นและจำนวนจำกัด แต่มันคือก้าวแรกของสายผลิตภัณฑ์ดองเฟงซึ่งต่อมาเติบโตจนกลายเป็นตระกูลขีปนาวุธที่หลากหลายและมีผลกระทบเชิงยุทธศาสตร์ระดับภูมิภาคและโลกการเข้าใจ DF หนึ่งจึงไม่ใช่เพียงรู้จักระบบทางทหารเท่านั้นแต่ยังเป็นการมองเห็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางด้านเทคโนโลยีและนโยบายที่เปลี่ยนแปลงภูมิทัศน์ทางทหารได้ถ้าต้องการฉันสามารถขยายสคริปต์ให้ยาวขึ้นเน้นมุมมองเชิงเทคนิคเชิงปริมาณมากขึ้นหรือเพิ่มส่วนคำถามปลายวิดีโอแจ้งรูปแบบที่ต้องการได้เลย